เตรียมผักจ้า ได้เมนูแซ่บๆ อีกแล้วมื้อนี้เนาะ สบายดีเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยพี่น้องจ๋า มื้อนี้ผักมาเป็นสวนจ้า จ้ำปลานั่นเอง ผักกระโดน ใส่ทุกอย่างพี่น้อง ผักที่กินได้ หลายเท่าใดแฮง ผักกระโดนหลายแฮง มื้อนี้สองเมนูพี่น้อง จ้ำของน้องเมยเนี่ย ขาดบ่ได้ แล้วก็สาวหลอยเฮ็ดปลานึ่งบักนาวพี่น้อง ว่าอันนี้ตั้งแต่เลี้ยงปลามานี่นะ เลี้ยงปลาเพราะว่าขายปลามานี่ยังบ่ได้เฮ็ดอันปลานึ่งบักนาวกินจักเทื่อ เมนูอันดับหนึ่งก็แม่นจ้ำในยามใดก็ อันสิเป็นต้มเนาะ
มาตีสันแล้วไผก็มักจ้ำบ่
เออ
ขาดบ่ได้ไผก็
แต่ว่าเฮาก็บ่ได้กินตลอดเนาะ
แม่น
ยังได้กินแล้วก็จ้ำ อันนี้บัดปรุงจังสิเอาหอมโหยหน้ามัน
นี่ต้มปลานี่
นี่ทีเด็ดของเฮามื้อนี้
นี่
โอ้โห เป็นตาแซ่บอีหลี
โตบักใหญ่เลยพี่น้อง
2 โลเลยนี่นะ
ตัวนี้
ว้าเลย สุกแล้วมั้งเนาะ ว้า ยายเปื่อยคักอีหลี
แม่นบ่ นั่นแหละ แม่นคัก
ขอมันสุกแล้วมั้ง บ่ ยายเราปาด นึ่งใส่ข่าใส่ตะไคร้
ถ้ามันสุกก่อนจ้ะ
เราลืมเอา บ่มีถาดฮองพี่น้อง ยังวะ แจ่วส้ม ชิมก่อน ว้าว สุกแล้ว หอมหวนๆ เนาะ บ่มีถาดฮองก้นมัน เดี๋ยวใส่จาน ราดน้ำพริก ตาแซ่บแฮงพี่น้อง เนื้อมันคือสิหวานเลย ปลานี่บ่ได้คาวเลย เพราะปลานะเขาเจ้าเลี้ยงในน้ำคลองพี่น้อง บ่แม่นในบ่อในหนองเนาะ เขาเจ้าเลี้ยงในน้ำคลอง ใส่กระซังน้ำมันได้ถ่ายเทตลอด ตัวหนึ่ง 2 โลเลยนี่ สาธุ เอาสิมาราดแจ่วกันเลยแบบนี้เนาะ
เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง
ขั้นแรกพี่น้องจ๋า เสียดายมันนี่บ่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา บ่มีก็เมื่อแล้วพี่น้องอำมาลากันจากไปทางใด
นี่ดาวเราเว้ย นอนอยู่
จากสดแบบ
ว่าเป็นแต่แสบว่ะ เชียงขวดคุก เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ้า
ปลานิลนี่เฮ็ดหลายๆเมนูพี่น้อง อีกแบบหนึ่งก็คือปลาราดพริกเนาะ แต่แซ่บ
แล้วแหละ
นี่ เสร็จเรียบร้อยปลานึ่งมะนาว นี่อาหารแลงเฮามื้อนี้พี่น้อง
เมนูปลาจ้า เลือกกินเลย
มีเมนูจ้ำปลาพี่น้องเนาะมีดิบมีสุก
นั่งแจ่วเด้อ เดี๋ยวหาบอนเขาก่อน
แล้วก็ต้มปลา
เอากระโดดน้ำยะแตะขึ้นมา
ไป
น้ำแตะ
พุ่นยังเฮ็ดแจ่ว
เจียวจะลด
แจ่วเพี้ย
เจียวเพียปะ
บ่เอิ้นขี้ปลา
ถ่ายรูปไปเนี่ย
นี่
ถ่ายรูปคนนี่
หนึ่งสองสาม มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเนาะ
บรรเลงเพลงหักเลย
สบายดีพี่น้อง
กิน กราบสวัสดีพี่น้อง
มามาพี่น้องมา
ป้า เรากินรูหลาเลยมันนี่ไหม
แซ่บแซ่บปลาใหญ่มือนี่โอ้
แต่ดนแล้วได้พี่น้องไม่ได้กินจำปาน
เนาะ
แต่ดำหน้าแล้วผมจะ
อันนี้ครั้งแรกเลยได้ปลาหนึ่งมะนาวนี่
กิของหักจ่อย
อย่าไปอีกเฮ้ย
อย่ามาสักนิดนะพี่
เออนั่นแหละ
สุด ยอด
เอาขอชิมอันนี้ก่อน
อันนี้มาครับ
ติบข้าว
อย่ามาอย่ามาอีก
เป็นอะไร
ใช้ใบนั่งผ้าก่อนนะ
เจ็บไปจังเลยอันนี้
กินหอนๆไปแห้ง
โอ้ยน้ำลายแตกกระจากอยู่พี่น้องเอ้ยคือหิวคือหอนแต่เด้
น้ำลายแตก
ปลาเถอะ
บ่ได้กินจับปลาแต่เหิงแล้วบ่
แต่ดนแล้ว
เนื้อปลาก็หวานหวาน
จะลืมข้าว
ลืมข้าว
แต่เข้าไป
ข้าว
ห่วย
ทั้ง
นี่เราเฮ็ดอะไรยังแซ่บทำ
เอาเหลือ
พักจักสิใส่พักยังพี่น้องแล้วมันลายพัก แต่มาลืมมันใส่ตอนป่า
เฮาน่ะบ่ทันกินเค็ดแขวนำอีแม่ แก๊ดแก๊ดแก๊ดอยู่
แม่แล้วเนี่ย กินข้าวกัน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อแซ่บๆพี่น้อง
เอาเลือกกิน
ครับก็เลือก
มันพอเลยเพราะกระโดดน้ำมันไม่เนี่ย
กินกับ
ไปซีดซูเปอร์หมากดกใส่แล้วพลอยพลอยลำมันก็พลอยหักพลอยพลอย
เนื้อปลาหวานหวาน
เอาหอมสวรรค์ผู้ใดอยากจวด
เนื้อปลาหวาน
สุดยอด
เนี่ยคือก๋วยเตี๋ยวแซ่บแซ่บมื้อนี่ แซ่บเบิดคืนเลยเหรอ
อร่อยแล้วก่อน
น่ะ น้องพริกได้เหรอ
อยากย่องกินเมียอีกเด้
ต้มปลาแซ่บก็ยังวะ
แซ่บบ่จอย
อ้าย
อะ
ให้มันคิดใส่เบ็ดเหรอ
ของเพิ่นบ่ได้กินแต่เฮิงแล้วเพิ่นหิวเห็นเนาะ
ให้มันคิดใส่เบ็ด
ว่าไปซื้อนะมาละทางบ่ดีคำพวกมาบ่ทัน อื่นก่อน
ใส่
ชื่อปักสอง
ใจทั้งเยอะป่ะ
ขอจะฮะ
กินเจอยังพากินยา
มันจะคนไข่
ไปซักยาแล้วนะแค่ยัน เหยียบเขาสักสองเข็มนี่
บทเศร้าเลยเมย
เช้า เฮ็ดเล่นตี้ไข่
ทรมานเด้
บอกเรื่องมัน
นานเช้าได้ยาม
เจ้าไข่บ่อันนั้นแห้งซื่อ
กูมือ
เนี่ยก็ยาย
มาตัวตัวเอง นอน
บ่ได้ไปเลี้ยงงัว
เมื่อกี้ไฟมันก็บอกนะ
อื่น
อีไฟมันไปหาหมอ
อันนี้อันนั้นหายแล้วจางสอบแล้วอัน
ไข้หวัดที่มันต้องไข้เบิดคุคนจังสิเซา
พอลงไปตัดหญ้าให้อื่น ไม่ใช่ผักเทียมขอลืมผักเทียมใส่
ไผก็เป็นไข่
น่านี่
สิจ้ำจ้ำกะยาพี่น้อง
กินเขาได้จะกินยาค่ะ
ป่าหนึ่งบักนาวกะยา
จะกินตัวใดบ่
อืม
จอยกินตัวใดจอย
จะพิมพ์มานั่งน้ำเบื่อพิมพ์ยังบ่กินเขา ไปถึงวะ
บ่ถึงป่า
แซ่บเยอะป่าหนึ่งนาวซะ
จับบ่แซ่บแล้วจัง
มันยื้อป่ามันจะถึง
มันอยากกินมันกินแต่อันนั้นเลย
ถ้าบุตรอันใดแซ่บชิมไปแล้ว แซ่บอยู่อันนี้
ฮ้อนแล้วน่ะบ่อาบ
แซ่บบ่
กินแล้วยังทำนะ
เธอกินแล้ว เผ็ดจังเนี่ย ยังเหรอ
แซ่บแซ่บพี่น้องจำปลากับหนึ่งหมกนาวสองเมนูตัดกันสำสิกิน
กินตัวนั้นมากินตัวนี้
อืม
กินกิน
คิดว่าสิอยู่คบกันเด้ บ่ได้นัดนะ บ่ได้นัดหมาย
เออมันก็บอกพาตัวพี่
กระโดดน้ำบ่ได้ผาดเลย
ผักกระโดกอันนี้มันบ่แม่นผักกระโดน
มันกรอบ สูตรแจ่วพี่น้องโอ้ย
กระโดดน้ำมันก็คือในเฮือนน่ะ
ยังสีแดงๆเนี่ยยัง
อันนี้มันผักกระโดด
ฮะ
สีแดง
น้ำแจ่วละ
ซอส
น้ำเจ้า
พาดต้มหมกพริกนี่พาดเขาสามหมากยังคือเก่าอยู่เอาอีกก่อน
กินได้แบบ
เนาะ
ได้ก็ได้
หลายอย่าง ไทยคือสิเมนูป่าเบิดแหละพี่น้องมื้อเนี่ย
อาหารตามฤดูเด้ฤดูนี้กินปลาครบ
มามามา
พอยายเลิศเอาไปให้นะก็เพื่อกันเสียดซอย
ไปทางไหนแบบ
ไปก็สิกินปลาแหละพี่น้อง เบิ่งปลาหนึ่งหมกนาว
ได้เบิดกูคนเลย
ได้ปลาไปทุกคนนะเนาะ แค่ปลาหนึ่งหมกนาวอะ
ฮ้อน
เดินกลางเรื่อง
จอดประเภทจ้ะ
กินยา ผ้าเขาเนี่ยละ2 เม็ดรวมมันจังเช้า
กินอันนั้นแล้วจะไม่ห้ามากินเขาวแล้ว
ผ้าทะลายโจรมันมากินน้ำเขา
ตะรวย
ในกระซ้ำก็มีได้พักนะ
เออเครือต้นไม้เฮามันสิตก
หาปลากระโดดนะ
พักในกระซ้ำมาเลย
กระโดดยังอีกได้นี่ หลายกระโดด
มันเตะแล้วก็เลยเอาออก
ปลากระโดดป่า
มีเอา
และมันแฉะ
ตะรวยแล้วมาเขากระโดดปลา
ปลากระโดดนะผู้ช่วยผู้ช่วยเลย
ถ้าเพิ่นมักแบบใบอัน
เฮาเก็บแต่เก่านะเฮาหาแต่ใบแก่ๆแล้วกระโดดปลา
แน่เนี่ยมันแฉะ
มันเดี๋ยวนี้กินบ่ได้มันเข้าแค้วเดี๋ยวนี้
ใบหยาบๆมาเนาะ
มันแก่แล้วมันเขาแขวเฮา
เออใบซีมันๆนะแซ่บ
คนก็แก่นำ
คนกับแก่
บะแก่นะได
คนกะเกะ
คนยังอ้อๆอยู่ว่าแก่
หอมเป๋นี่เด้อ ขาดไม่ได้คือใบซางพี่น้องเอ้ยจำป่านี่
อ๋อหัวสั่นละลอนกันเลย
แซ่บ
สุดยอด
ใส่ผักทุกอย่าง
ไม่สั่ง
ใส่กระเทียม ใส่มะเขือดิบลงไปนี่ ตัวนี้ลวกได้บ่ได้กินนั่นดิบ จับอยู่สมุน
แล้วก็ชอบเพื่อน โอ้ทำสดแจ่วเนาะครับ
กวดโอ้ห้องมันพริกนั่งเยอะเซ็ตนั่น เบิ่งกลางเด้อ
เบิ่งก้านตะบุญบอกนะ ชิ้นนะฮะไว้กินก้าน
คืออันคือบ่เห็นมีเดือนมีตะเวนฝนสิตกว่าจัง
เก่ากันหัวหน้ากำลาเพิ่นว่าแล้วแม่นอยู่แล้วเริ่มแต่มื้อนี้ได้อพี่ บอกออกไปเด้อกินปลาเผาอยู่รีว่ะ ผลมายามใดไปรถ
จักสิมีหรือบ่ส่วนคนอื่นเลย
นี่แล้วเฮ้ย
ชวนเฮาอีกแล้ว
ไปใช้สิบ่มี
มันบ่มีด้วยล่ะ
น้ำท่วมอยู่ภาคเหนือของลาวพี่น้องอยู่แขวงหลวงน้ำทา
นี่เก่า
แห่งเต็กและเฮือนคาน้ำเจยพัวเนาะ
เขื่อนลายเลย ท่วมเดี๋ยวนี้ปล่อยเขื่อนมาเลยห้อย
น้ำลายเนาะ
โอ้สุดยอด
อร่อยมาก
แซ่บไปก็
ร้อนอาหารอยู่
แล้วพ่อและแม่ปานเคยมีน้ำท่วม
พายุเข้าเวียดนามแต่ยานเนาะ จุกเดี๋ยวจะลง
พายุ
รถจักรแล้วก็ลูก
พายุยางิบ่
ไง
มีเบิร์ดคือพายุ
เบิ่งสิว่า
แท้ฉันบ่ได้ใช้มักพริกบ่แซ่บหั่นเบิดพอชิบหมากบ่จัก
อืม
ใช้คำละหมากคำละหมาก
มาเข้าไป
เชื่อรู้ทำมันดี
พึ่งเพาะมันได้นะครับ
เอาออกไปแล้วดิ
เอาออกแล้วแมวเอาออกแล้วทำ
ดีมันนะพอบอกมีเท่าใดให้เอามาใส่แก้วมันเบิด
นี่มองมันแสบทำนี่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 ท้องมันแสบขนาด
เนี่ยมัน
ใช่ก็บ่มาก
บ่มักก็กินลูก บ่มักก็กินโจเจ้ามัก
เจ้าของกินให้เจ้ามากันเอง
เออพอมักพอกิน
อืมยำซาบูบิ มาจอยถือใจอันหนึ่งปลาแนว
ต้องใช้นิ้วเขาให้เพิ่ม
เราบริกินไปเถอะ
เอาซอสมาบีบจวดให้อีกจ้อย
เราบริเคยค่อยได้กินเลย
เอาซอสมะเขือเทศมา
เผาเนาะสุดละ
โจเอาเขานะลูก
เผากับจับ กินละลายขาวนะจ้อย
เดี๋ยวมันจะอ้วนเขาได้
กินร้ายแน่ปีหน้าจังใหญ่กว่าเก่า
แต่ก็เศร้ากินต้มมาม่าดูไปเลย
มันเริ่มอ้วนแล้วเหรอ
มันกินดูอยู่บ่
โอ้คำเขาใหญ่แล้ว
ทุ่มใบแก้นก็เด็ดออกมันแตกไหม
นั่งมา
เยียบเยียบ แบบนั้นแหละ
คำเขาใหญ่นะ
มันตุ๋ยกล้วยอ้อยเลย แม่อ้อยนะ
ปีหน้าไปเขาโรงเรียนจัง
แต่เขียวไอ้อ้อยนะ
บ่ซ้ำเก่า
นี่แม่นตำกระลบ
ไอ้ก่อนต้องกินข้าวมันเป็นแซ่บจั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 บที่หาคำยาแหละ
โอ้ย เขาเป็นตาแสบเนาะ
กินอีย่างคือกันเป็นแต่แซ่บบ่แซ่บ
มันโบราณคนเผ็ดเหมือนกัน แต่ขนาด
กินยังคือเก่า
พาดโดเผ็ดน่ะเด้อบัด พริกถ้วยหนึ่งเบิดล่ะ มีแต่แนวเผ็ดๆบุรพาบัด
เอาหอนหูมันนุ่นนะ
พริกยังเป็นทงอย่างเรื่องพริกนะ
มันร้ายหมดคือ
โอ้ยเสียแต่น้ำแจ่วน้อยบัด
เอาเลย
ถึงไว้ก่อน
น้ำแจ่วก็ยังดูไปเลยก่อยเปิด เต็มถ้วย
บัวน้ำเจียบที่เบิดไปแล้วปัสิลูกก่อนหมู่
เอา เอาสดผัดแซ่บพริกยิบน้ำผัดแซ่บตัว
อืมที่เจ้าเจ้าจะหน่อยนะ
ของอามงามมากเฮือชัดเหรอ
เอากระดูกออก
อืม
ตกลงบัดคือพอเขาเย็น
มา
ไม่โอนอะไร
นี่เห็นสิแหละ
เฮ้ยเขาห้อง
จกมาหน่อย
เอา
ให้ไม่จกไว้ทางไหน
บะเลง
น้องห้ามีเขาหอด
เพราะว่ามาแต่ส่งว่ามันเย็นเออมาใช่
มัดเพียงแล้วคน มันอุ่น
จกมาแต่เทียงมาบ่ได้อุ่น
ให้กินข้ามเลย
ไปกินดูนะ
กินจะนะ
เสร็จแล้วไปแล้วบัดนี้เสร็จแล้ว
ไปจากแนวกินบางลายอย่าง
เดี๋ยวจับบ่
จำแล้วขายดี
แบบถ้าได้
เจ้าเอาน้ำปลา
จ้ำแล้วมาสดน้ำร้อนๆเนาะมันแบบมีแห้งนะนะ
เออ มันมีแห้งได้ กินห่อนๆ
มันเลยกินแบบบ่เบื่อเด้
มันหลายเมนูโพดจักสิสดต้มจักสิสด
โอ้ย
กินจนเอิกละ เอื้อมละ
อยู่น้ำพลังนี่ถือตีนแล้ว ยิ้มกับยามันว่าแล้ว
ข้าวสวยใช้ปุย
ใช่พักนั่งเลิศนะครับเบิดแล้ว
ไม่ใช่จักกูเห็นเลย
พักไอ้เลิศบ่เห็นเลยบ่
เบิดเอา
ยัง
คือยังไงมันเป็นอะไร
มันอยู่แจ๋
เบิ่งซีมันก่อน
ตักมันถือแจ๋วน้ำสิ
กินกับแจ่วมันใช่
แซ่บ มันกระเบือ
เดี๋ยวเก็บไว้กับบ่ได้และยูเงินเก็บมันอยู่
ยังวุ่นๆทำ
อืม
ยุ่งค่ะ ไปเลยนะ
ความทางได้บ่
อืม
ไปใส่เบ็ด
มันเข้าทะเลยังไม่พอ
โอ้ติดตัวเขาคนขี้กระเดือน
บ้าบ่ได้ตัวให้คนขี้เดือนนะเขาบอกไปทุกที คอยบอกว่าสิชวนไปฉีดเบสสิไปขนขี้เดือนอะไร
อย่าเฮาเขาตี ไปทามมันฮอดพวก
ตัวของเจ้า
ว่าจากใส่เบ็ดกบในตะกร้านี้เห็นน้ำขอนในตะกร้าขันใจถือรถมีตัวใหญ่
จะอีหยังไงผู้ข้างๆนี่
มันแคบน้องนี่
เต็มตัวตีนตัวเทียม ใส่ลายนะใส่จากคลิปหลังก็ได้
เหลือเนี่ยจะใส่หรือเปล่าเบ็ดยังก็
เข้าไปคู่มือแล้วเด็กน้อยมันเข้ามานั่น
มันลัก
เบ็ดตั้งบ่
เป็นรักว่าสิหาใหม่มาเฮ็ดยังบ่ทันมีใหม่เฮ็ด
คำเขาก็ใหญ่มาก
หมวนใจหมวนใจแบบ
อยู่บดเอง
มันสิใหญ่แบบนี้แล้วบักจอย
ใหญ่เริ่มใหญ่แล้ว
ปกติละ2 เมตร
เออปกติ 2 เมตรไปเลยได้
เจ้าเลยจะบานี่
ขี่ป่า ขี่ป่ามันฮะเอาขี้ดินเอียงออกเลยเด้อพี่น้องแล้วมันก็จะใส่อ่อนมัน
เริ่มแซ่บ เอาอีกก่อนคำหนึ่ง
กินก่อนคำหนึ่งสีแซ่บบ่ กินผักชีแซ่บ
สามคำก็กินแล้วนะแม่
ต่อ เหือแตะเหือแตะบัดนี้
เอาน้ำแล้ว
กินพริกลายเลย
เผ็ดละ
ใส่จะครึ่งมา
แล้ว
มาหลาย
อย่างนี้เรากินเขา
ตัวของเจ้าของตัวให้แนมไปหันไปนี่
เงินหายเลาะไปหาแสง แสงว่า
ไปเมื่อบ้านพอดีเพิ่นแล่นมาขึ้นรถเลย
เพิ่นอยู่ในใจ
อยู่นะ
ไปมันลงมาแล้วคือรถเด้งว่ะ
เถาะเถาะเลยนะ นั่งรถน้ำปะเถาะกำลังสิออก
ว่าให้พ่อไปดื่มข้าง
ไปแป๊บเดียวหนึ่ง
ไปซื้อข้างขาไปนะครับไปแซง
ง่ายกันจริงกันถึงนั้นใหญ่ มีอย่างมีเงิน พัดกันเด้อ ลงคลิป
นี่
มาเมื่อยังแซ่บ
หอมสวรรค์
ปลา
หอมสวรรค์บ่แซ่บ หอมสวรรค์
เบิ่งตี้พี่น้อง
หน่อย
ป่าตัวบ้ากใหญ่ๆแต่กลาง
ยังแซ่บ หยัดแท้หยัดแท้
แซ่บซอย
คือแต่หัวอันตี้
ดนแล้วเฮาบ่ได้กินเลย
จำปลาก็แซ่บ ยังก็แซ่บ
โอ้น้องทำตุ้ย
น้องทำกับปั้นข้าวห้าหัวกับเบิดระบาด
เป็นตาใหญ่อยู่นั่นนี่ก็เนาะ
ให้กิน
หยัดเขาหยัด
ลองกินแล้วแล้วอยู่บ่ได้
เขาเชียร์มาให้กินดูๆแล้วกันนี่นะ
พี่น้องจ้าเดี๋ยวมาเฮานี่ก็สิจบคลิปไว้ซ้ำนี้เด้อเนาะพ้อกันคลิปหน้าขอบใจบ่สุขุสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจพี่น้อง สบายดี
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 สบายดีเด้อ
หาแต่ไม่น้องนะ